สูตรใหม่สามารถปกป้องผิวได้ดีกว่าเดิมถึง สอง เท่า แล้วก็สามารถซึมลงผิวชั้นบนได้ถึง ยี่สิบ ชั้นครับ Fresh Kombucha Facial Treatment Essence ปรับสูตรใหม่แล้วครับทุกคน นี่ถือเป็นหนึ่งในน้ำตบลูกรักของมดเลยครับ ส่วนผสมหัวใจหลักในสูตรใหม่ครับ คือตัว Double Ferment Kombucha เป็นชาดำที่ผ่านการหมักถึง สอง ครั้งครับทำให้ได้ขนาดโมเลกุลที่เล็ก และสามารถซึมซาบลงผิวของเราได้ดียิ่งขึ้นครับ ทาง Fresh เขาเลือกใช้ชาดำในแถบเทือกเขาหิมาลัยในเนปาลครับ ซึ่งได้รับการขนานนามว่า Golden Bus of Nepal ครับ เพราะว่าเขามีความอุดมสมบูรณ์มากครับ เต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ที่จะช่วยเสริมระบบป้องกันตัวเองของผิว และปกป้องผิวจากปัจจัยภายนอกครับทำให้ผิวของเราเรียบเนียนแล้วก็เปล่งปลั่งครับ ส่วนผสมสำคัญที่สองนะครับคือตัว Advanced Metabiotic ครับ เป็นผลจากการวิจัยของ Fresh กว่า สิบ ปีครับ ว่าเขาสามารถกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ในผิวครับ และช่วยฟื้นฟูผิวในยามที่ผิวต้องการได้ยาวนานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ไม่ว่าจะเรื่องความหมองคล้ำหรือความไม่เรียบเนียนทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็สุขภาพดีครับ และนอกจากนี้ยังมี hyaluronic acid ครับ ช่วยในการให้ความชุ่มชื้นกักเก็บความชุ่มชื้นในผิว Artemisia Flower Extract ช่วยเรื่องความเรียบเนียนความเปล่งปลั่งของผิวครับ เนื้อเขาเป็น essence ใส ๆ ที่ไม่เหนียวเหนอะหนะผิวเลยครับ ซึมไวสบายผิวมากๆ แล้วก็มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวของ Fresh ที่จะบอกว่า มดชอบมาก ๆ เลยครับ วิธีใช้เราใช้เป็น essence ในขั้นตอนแรกหลังจากเราล้างหน้าเสร็จเลยครับ ตบทั่วใบหน้าและลำคอได้เลย หรือวันไหนที่เราต้องการบำรุงหน้าเป็นพิเศษนะครับมดจะใช้ในการมาร์กหน้าครับ หยดใส่ทิชชู่มาแล้วก็มาร์กหน้าไปเลย เป็นการกู้ผิวได้ดีมาก ๆ เลยครับ ตัวนี้สามารถหาซื้อ Fresh Kombucha Facial Treatment Essence ได้แล้วนะครับ ที่เคาน์เตอร์ Fresh ทุกสาขาหรือจะซื้อออนไลน์ก็ได้ครับ confirm ว่าลองแล้วหลงรักแน่นอนครับ